สวัสดีค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นดอกดาวเรืองนะดอกดาวเรืองเขาสามารถปักชำได้นะคะ เนื่องจากตรงก้านของดาวเรืองเขาจะมีตุ่มนะคะ ตุ่มตัวนี้สามารถแตกรากได้ค่ะ ดังนั้นต้นไหนที่โทรมแล้วนะคะ เราจะมาตัดกิ่งออกแล้วก็สามารถชำเขาได้นะคะ เด็ดใบที่เสียออกนะคะเขาก็จะสามารถ เป็นต้นใหม่ให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องเพาะนะคะ เพราะว่าเสียเวลานะ อันนี้ปลูกแป๊บเดียวได้ก็ได้ต้นโตแบบนี้แล้วค่ะ สวยมากๆนะคะ ลองดูนะคะ เสียบลงไปเลย ในสัปดาห์แรกนะคะ อย่าเพิ่งให้แดดนะคะ เรา วางไว้ในร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ปักชำแบบนี้เลย ดอกตัดออกก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะคะ เขาก็ติดเหมือนกันค่ะ เนื่องจากกิ่งของเขาจะมีรากอยู่แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราเอาไปปักชำนะคะย่นระยะเวลาในการปลูกได้เยอะเลยนะ ตัวนี้นะคะสำหรับ ดอกดาวเรืองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้คือกิ่งที่แนนตัดออกนะคะ เป็นกิ่งแขนงนะ เห็นไหมคะ เขาจะมีตุ่มราก ตุ่มรากสวยมาก ดินที่ใช้จะต้องเป็นดินที่เรา ทำแบบนุ่มๆนะคะ ก็คือ แฉะเลยนะคะ แล้วก็ เอาต้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลยนี่ตัด แบบนี้เลยค่ะ ตัดกี่กิ่งก็ได้นะคะ ตัดกี่กิ่งก็ได้ แล้วก็เล็มเอาใบออก เล็มเอาใบออกแบบนี้นะคะ ใบที่อยู่ด้านล่างเอาออกเลย วางในร่มนะคะ ประมาณ1สัปดาห์นะคะ น้องก็จะสดชื่นนะคะ แล้วก็สวยเหมือนต้นใหม่เลยค่ะ วิธีนี้เป็นการทำเสาให้เขาด้วยนะคะ ส่วนดอกนี้แก่แล้วแนนตัดออกนะคะ ตัดทิ้ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้3กระถางนะคะ